อันนี้คือเนื้อ เป็นเหยื่อของพวกสัตว์ร้ายปะ อุ้ย เอ้ยมาเลยมันก็มาไวเกิน มาค่าย ร้องไห้จากที่ไกลใช่ปะเคยดูแล้วแต่ว่า <laughs> ใครเคยดูบ้างอะเราเคยดูแล้วแต่ว่าเราจำไม่ได้แล้วว่าคือมันนานเราดูคนอื่นเล่นมาก่อนเอาอันนี้ออกมาจากหัวเขาซะขอโทษทีเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำแนะนำตัวเลยอาเจเกล คนนี้คือพอลเป็นแขกผู้มีเกียรติแล้วก็คนเลี้ยงลิงมินแล้วก็ฟาเกตมินคุณไม่จำฉันไม่ได้เหรอแม่ไม่เคยพูดถึงเลยยังไงอะไม่เคยแบบกล่าวถึงฉันเลยอะ พอต้องการเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยเอาทำไมมันแป้งเป็นรูปเขาวะ นั่นแหละคุณเนี่ย ใช่ฉันเองไม่แน่ใจเท่าไหร่หรอก แม่ อ๋อแม่อยู่ในโกด กินเลย <laughs> มินเอามาคืนนะนั่นมันโกรธของแม่นะอัฐินะ เธอเคยบอกว่าเธอรักฉันไม่ใช่เหรอไงอ้าวเขาเป็นแฟนเก่ากันเหรอลิงตายตรงโต๊ะ <laughs> ลิงที่นั่งกับเราเมื่อกี้ตายป่าวะกินสมองลิงนะแม่หนีไปฉันก็โทษใครไม่ได้เลยโทษได้ตัวเองแต่ไม่ใช่ฉันมันไม่ใช่เป็นเพราะฉันมันเป็นเพราะว่าความผิดของไอ้พวกก่อการร้ายเพราะนั้นทำผิดทั้งหมดเอ้า ฆ่าเฉยเหมือนอาหารที่สอนให้ไม่มีมารยาทต่อหน้าโต๊ะอาหารฉันอยู่กับอาเจเกลคุณต้องชอบนี่ ช่วยด้วยอ๋อหมายถึงว่าส่งข้อความพยายามจะส่งข้อความขอความช่วยเหลือแต่ว่าไม่ได้นะรู้โดนจับได้โอ้ยโอ้โหโดนแทงขอความช่วยเหลือสิขอความช่วยเหลือเร็วบอกให้พูดดังๆหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพวกเขาจะไม่มาช่วยหรอกไปดูซิว่าเขารู้อะไรอีก อยู่ที่นี่นะแล้วก็กินปูให้อร่อยแหละอย่าขยับเดี๋ยวฉันมายูมาเราจะไม่ต้องคุยกัน เอาเก็บของแม่คืนเหมือนกับเราเป็นคนที่เขาไม่กล้าฆ่านะ แปลกๆสำรวจสถานที่แมนชั่นนี้นะแล้วเขาทิ้งเราให้เราอยู่กับโต๊ะที่มีลิงแล้วก็ไม่มาสนใจอะไรใยดีเราเลยอะฆ่าคนอื่นไปทั่วเลยแต่ไม่สนใจเราเหมือนเราแบบเป็นลูกชายของแฟนเก่าเข้าใจเหรอค้าอาวุธเหรอ อุ้ยอะไรวะกระสุน ได้กระสุนมาแล้วเอาไงพระเหรอดูไม่น่าจะเป็นคนที่แบบธรรมะธรรมโมนะ ดูฆ่าคนไปเยอะ อุ้ย ตั๋วไม่สามารถคืนได้จากมินินาบริสไปที่อินเดียเดินทาง27ชั่วโมงอย่าทำงานหนักเกินไปสวัสดีพ่อฉันหวังว่าคุณจะมีเวลาที่ดีในดูไบเราต้องทำไปช้อปปิ้งไหมล่ะมันคือวันเกิดเร็วๆนี้นะรักพ่อจากแอสลี่ เอ๊ะลูกใครอะลูกคนนี้หรือลูกใครเหมือนกับไม่รอดแล้วปะ ใครโดนทำลายว่าเพื่อนเราอะไอ้ไกด์เราน่าจะสู่ขิตที่เรียบร้อยแล้วเราไม่ไปช่วยอีกการออกอากาศที่เสาสัญญาณต้องขึ้นหรือลง ลงปะ อู้ ช่วยด้วยฉันจะช่วย ไม่รู้จะช่วยยังไง
Use the fork.
ใช้ส้อมสิรู้ไหมว่ามัน จะแย่กว่านี้ใช่ไหมเฮ้ยเขาอยู่นั่นเจ้าช่วย
You know this can get a lot worse.
เฮ้ยเขากำลังโดนทำทรมานอ่ะคุณรู้ใช่ไหมว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่เราไปทำผิดอะไรขนาดนั้นวะ
Are you're golden,
ผู้ก่อการร้ายบอกแกเป็นคนไม่ดีและฉันเป็นคนดีฉัน
which means I'm a good guy.
ไม่อยากทำร้ายนะโอ้โหนี่ขนาดไม่อยากทำร้ายเนี่ยมันเต็มเหนียวฉันเป็นผู้ฟังที่ดีดังนั้นบอกฉันมาว่าใครเป็นเพื่อนแกใครมีแผนไปไหนและเกิดอะไรขึ้นที่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยง หายใจลึกๆนะเรารู้แล้วว่าพวกคุณอ่ะ มาสอดแนมแถวนี้เรารู้จัก
We already know you've been spying on
RJ Gale ได้ยังไงเส้นทางสีทองต้องการอะไรจากเขาขอโทษที ที่รักสวัสดีฉันประชุมอยู่วันนี้เครียดมากเลยอ่ะมีลูกค้าคนใหม่เดี๋ยวฉันจะรีบโทรกลับนะจ๊ะที่รักเด็กๆเป็นไงบ้างให้บอกลูกด้วยนะว่าพ่อรักลูกอะไรอย่างงี้บ๊ายบายจุ๊บๆโอ้ยฉันอยากเกษียณจ้ะจะได้ไม่ต้องส่งข้อความตามตลอดไม่เข้าใจเลยหลายๆปีแล้วครอบครัวก็เลิกบริษัทก็ไม่ได้ทำงานตกงานไม่มีงานทำก็เลยไม่มีที่ให้อยู่เกลียดจริงๆเลยฉันก็จะมีความสุขฉันต้องการเรื่องที่แท้จริง ฟ้าผ่ายังไงล่ะฉันรู้ว่าฉันมีสิ่งที่ฉันทำดีได้อยู่ก็คือไม่แน่เสียใจด้วยนะ มันก็คืออันนี้แหละ ที่ทำได้ดีคือทรมานคน นั่นแหละอยากจะทำและฉันก็ทำได้ดีที่สุดที่ฉันทำได้ฉันก็จะไปนอนบนโซฟาแล้วก็สนับสนุนช่วยเลี้ยงดูครอบครัวดูหน้าฉันนี่คือรอยยิ้มที่ดีถูกต้องใช่ไหมล่ะก็บอกมาว่ารู้จักอาเจได้ยังไงกาเล่
Breathe.
หายใจเข้าลึกๆ เขาไม่ยอมบอกอ่ะเขาไม่ขายเพื่อนเลยอ่ะดูดิวันเนี้ยเขาแบบรู้จักเราแต่เขาไม่ขายเพื่อนนะก็เหมือนกับคนที่เขามีปมกับพวกผู้ก่อการร้ายแล้วเหมือนกับมีปมกับพวกผู้ก่อการร้ายอ่ะมีปัญหากันหรือเปล่าแล้วเห็นว่าคนผู้ก่อการร้ายเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยก็บอกให้เอาไปทางนี้นะคะ อาเจกาเล่ฉันชื่อว่าซาเบลฉันเป็นกองทัพสีทองเหมือนกันเราเป็นเพื่อนกันฉันรู้จักพ่อเรามาช่วยคุณนะลูกของโมฮานแล้วดาพันน่ะเราต้องเอาคุณออกไปก่อนทิ้งเขาไปที่นี่นะเดี๋ยวดาพันก็เข้าใจเองระวังนะพาหลบหนีก่อนเนาะ โอ้โอ้ รีบไปแล้วอาเจพอประตูเปิดแล้วให้วิ่งเลยนะวิ่งที่สุดเร็วที่สุดเลยนะโอเคนะโอเคไปเลย1 2 3ไปใกล้ๆกันไว้โอเคไปกัน ไปเลย วิ่ง กด E เอาผิดฝั่ง เอาบุหรี่จี้ในการฮิว แล้วดูเพลงเขาจะไม่มี
There's a gun underneath the dashboard. Use it.
มีปืนอยู่ตั้นเอามาใช้แล้ว ไม่รู้ว่าใครดีหรือไม่ดีตอนเนี้ย แต่คนที่มาช่วยเราก็ถือว่า เราก็รอดตาย
Shoot them! Watch out!
โอ้ยแงะ
Right! Hold on!
เอ้าโอ้โหระเบิดตูมตามเอ้า เละ ไม่รู้ใครดีไม่ดีแต่ว่าเราอยู่ฝั่งนี้อ่ะคือมันมีแบ่งเป็นสองฝั่ง เราอยู่ฝั่งนี้ไงเราก็ไม่รู้ว่าใครดีไม่ดีตอนนี้ แต่ไอ้ฝั่งนั้นไม่น่าจะดีแต่มัน ก็เร็วเหมือนกันนะเอาคนไปช็อตไฟฟ้า ไม่รู้มันไปบาดหมางอะไรกัน เอาตาย โทรศัพท์เขามาช่วยเราเขาตายซาบานเป็นคนพูดอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่รู้อ่ะคนขับโดนเสียชีวิตไปแล้วโอเคฟังนะมีอะไรที่อยู่เป็นสถานีใกล้ๆบ้างจะไปช่วยนะเดี๋ยวจะไปที่หอคอยนะโอเคนะ โอเคเราเคยดูแล้วเรารู้ว่า เราต้องไปที่หอคอยเพื่อ เปิดจุดต่างๆนะคะ โอ้ย มีคนร้ายว่ะ ข้างหน้ามีผู้ร้ายอ๋อหอคอยอยู่ข้างหน้า โอ้ยข้างหน้ามันมาแล้ว นี่นะ ปืนฉันอยู่ไหน ปืนฉันอยู่ไหนวะ ไอ้ปืนไปไหนใช้ปืนไม่เป็นช่วยด้วยจะโดนยิง โอ้ย แล้วเนี่ยมันปืนใช้ไม่เป็นอ่ะอยู่ๆก็เจอแบบหยิบปืนไม่เป็นแล้วเลยนะไม่มีปืนเหรอ เดี๋ยวเราต้องหลบก่อนปะ Stealth Formation เมื่อกี้เขาให้เราหลบ จะเห็นเราปะวะ
Okay, come on out. We won't hurt you. I promise.
ฉันจะไม่ทำร้ายพวกแกเมื่อกี้ฆ่าฉันไปเองนะ
We just want to talk to you.
F เอื้อ ไม่ได้หลบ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 มันเนียนตรงไหนวะเนี่ย เขาไปโน่นละ มันไม่เคยเนียนเลยนะที่ฉันถามเมื่อกี้ เนียนตรงไหนวะ นี่นะเขาเรียกว่าเราไปแล้ว ตัว ยืนลุกนั่งหนึ่งทีหนึ่ง ตัวเราแบบเท้าเบามากอ่ะเขาไม่ได้ยิน ดูดิเขาไม่เห็นเราได้ไงวะ เราแบบเนียนมาก
What is it?
หรือว่าอยู่ข้างหน้าไม่รู้
Where are you hiding? Coward!
อ๋อนี่ไง ปาก้อนหินใส่ ตายแล้ว
Keep searching!
โอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าอย่า
Why don't you come out, Sale?
อยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไง นี่คือบาระเบิด โอเค ระเบิดหมดละ อันนี้คือเนื้อ เป็นเหยื่อของพวกสัตว์ร้ายปะ โอ้ย เอ้ย มาเลยมันก็มาไวเกิน โอ้ย พอโยนเหยื่อปุ๊บมาเลยอ๋อมันเหยื่อปุ๊บมาจริงไปนั่นคน
You're not worth the bullet! Watch my back. Going down. Got it!
เฮ้ย หลบหลบหลบ
Them down!
ใบไม้บังมองไม่เห็น เข้าใจแล้วว่าทำไมบางทีศัตรูมันมองไม่เห็นเราขนาดเรายังมองไม่เห็นเขาเลย อ๋อนั่นไง จะไปเห็นได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ย เอ้ย แมว แต่คราวนี้เราแสดงว่าใกล้ถึงแล้วขออย่าให้มีอะไรโผล่มาเลยศูนย์หมดแบบเกลี้ยงโอ้ทางนี้เหรอทางก็ลาดชันจังอุตส่าห์สร้างไว้นี่ที่กบดานสลึกเลยขึ้นไปข้างบนนี่เหมือนทิเบตนะคะคล้ายๆทิเบตแต่เขาบอกอินเดียใช่ไหม ก็อินเดียก็เหมือน เอ๊ะนั่นรูปอะไรชิลีเหรอ ตกลงประเทศอะไรกันแน่อินเดียแหละเฮ้ย มีคน อาเจกลับมาได้แล้ว
Back. Damn. Some of Dagan's men.
เฮ้ยมียิงกันเลยเหรอ
Hold your ground.
อ๋อยิงเสือ เราไปล่อเขามาเยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย เป็นความผิดเราปะเนี่ย ไม่น่าไปเลย ไหนอีก เรื่องเพื่อนเรา ไหน โอ้ยคนนี้ขี่ยานมาเลยวะ คนไหนอีก ไหนวะ อ๋อนู่น โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยมันบังกันทำไมล่ะ ยิงคนนี้ก่อนมันยิงเรา ฮิวก่อน คนไหนวะ อ๋อนั่น มองไม่เห็นอะ ไหนวะ
Avalanche!
อ๋อนั่น
Avalanche! Take cover!
เอ้ยพายุหิมะ เอ้า อะไรเนี่ย หิมะถล่มอีก มันชีวิตมันช่างลำบากขนาดนี้ ยิ่งอยู่ที่หิมะถล่ม สมาธิก็ไม่สามารถที่จะแยกประสาทได้กำลังงงอยู่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยตามัว อุ้ยพระเอกมาช่วยอ๋อเป็นพี่น้องเราหรือเปล่าไม่ใช่ นึกว่าจะแบบว่าพบรักหรือเปล่า ช่วยไว้โอเค ถ้าเป็นผู้หญิงก็พบรักแหละ พอดีตัวละครเป็นผู้ชายพาเข้าบ้านหาฉันได้เจอได้ยังไงฉันเป็นตัวซวยนะโอพาคนเขามายิงเมื่อกี้ถล่มเลย <laughs> แถมไปโยนเหยื่อในนั้นให้เสือมาขย้ำอีกเสือมาตามเหยื่อคนนี้คนดีปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่ค่อยไว้ใจใครทางนั้นหน้าบ้านตายแล้วเอามานี่มานะไปอยู่ในสงคราม ไม่มีเวลาให้นักท่องเที่ยวหรอกเอาแล้วพาลูกเรา ก็บอกว่าอย่าไปคุยกับมันลูก เลยมาเนี่ย ลูกน่ารัก ลูกสาวขอโทษทีนะตอนนี้เขากำลังอารมณ์เสียเดี๋ยวไปคุยให้มันน่าจะเป็นพระหรืออะไรสักอย่างทางเหนือ เรายังพาไปไม่ได้ตอนนี้ไปพักผ่อนสมองซะให้โล่งซะเอาลิงอยู่บนหลังคาเดี๋ยวมาหาตอนที่พร้อมนะ คือคนนั้นเขาน่าจะเป็นแฟนของคนที่ตอนโดนรถไฟฟ้าไปตอนต้นแล้วแบบไม่ยอมไปช่วยแฟนเขาแล้วพาเรามาแล้วแบบตัวซวยอะไรเงี้ยเขาก็คงจะไม่ชอบเราเพราะว่าทำให้แฟนเขาตายไม่ช่วยทำไมอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยคุยได้จะไม่อยากจะได้ยินชื่อเขาอีกแล้วแค่อยากให้ชื่อเขาครั้งต่อไปขอแค่พูดว่าเขาตายก็พอแล้วโอ้โหเกลียดขนาดนั้นโอ้โหต้องเปิดสงครามกันแล้วนะ
Future of Kyrat is at stake.
เราต้องแบบกอบกู้คีราสให้ ปลอดภัยอะไรอย่างนี้โหแบบเสียสละชีวิต